โอเคครับ อันนี้ก็เราก็มาอยู่บรรยากาศทุ่งเนินแจงนะฮะ อันนี้นี่มันน่าจะเป็นทางที่จะไปกกพระเอ่อแล้วก็อุทัยธานีนะฮะ ห่างถ้ามาจากอุทัยธานีเนี่ย เลี้ยวมาทางทางกกพระเนี่ยจะห่างจากตัวเมืองประมาณสักห้าโลประมาณนี้ได้ครับ นะฮะพิมพ์เลยทุ่งทุ่งเนินแจงนะฮะอ่าวันนี้ผมพาไอ้เจ้าตัวแสบเจ็ดครึ่งมาด้วยครับ มาชิวๆกัน ครับ อ่าบรรยากาศนะครับ ก็จะมี ผมสวยนะครับ สวยสวยให้ดูดีกว่า จะพยายามไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ ให้ดูบรรยากาศเอาดีกว่า ก็จะมีร้านนะฮะเนี่ยฮะ ให้ภาพเล่าเรื่อง ครับผม ทุ่งเนินแจงคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทนะฮะ เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่า ไม่รู้ว่าผมจะเดินได้เยอะหรือเปล่า เอาบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูทั่วๆไปนะเผื่อเพื่อนๆว่างก็มาเที่ยวกันนะฮะนี่มีไก่หมุน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์ม ทางนู้นน่าจะเป็นฟาร์มนะฮะ อ่าผมขึ้นมาร้านอะไรไม่รู้นี่ อ่านี่ครับก็เป็นบรรยากาศมานั่งทานได้ฮะ เอนี่ฮะ บรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศ นะฮะ ไกลสุดลูกหูลูกตานะครับ ไม่รู้ผมจะเดินหมดหรือเปล่านะฮะแต่น่าจะไม่หมดแล้วผมขี้เกียจเดิน นะครับ เดี๋ยวผมพาลงไป เอาสัก ห้านาทีนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปทางนู้นดีกว่า ทางด้านที่มันจะออกไปเหมือนทุ่งนาครับ ผมลัดเลย ลัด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 เลาะ อ่านี่ก็เป็นโซนร้านอาหารนะฮะนั่งริมน้ำ นะครับ นี่ฮะก็จะมี นักท่องเที่ยวนะฮะมานั่งทานอาหารกันก็จะเป็นริมน้ำ นะครับ
เกียร์เหยียบหน้าหมด แล้วก็กดเกียร์ว่างแล้วเกียร์ถอยหลังมีเหยียบหลัง
อันนี้เขาก็จะมีรถอ่าน่าจะเป็น เอ็ม วี พี นะฮะให้เช่าขับเล่นนะฮะ นะครับ ครับเห็นเขาบอกทางนู้นด้านหลังจะมีม้าด้วยนะ เป็นฟาร์มแต่ผมคงขี้เกียจเดินไม่ไปดีกว่าเอาแบบชิลผมนี่แหละ เป็นทุ่งนานะฮะ ทุ่งนา
ต้องมาเย็นๆมันร้อน
นะฮะจะมีหลักกิโลอยู่ข้างหน้าเขียนว่าทุ่งเนินแจงแต่ผมจะเดินหรือเปล่า แต่ผมขี้เกียจเดินผมไปอย่างนี้ดีกว่ามันไกลครับ เพื่อนๆมาก็เดินเอาเองแล้วกันครับผมเอาใกล้ๆดีกว่า นี่ฮะบรรยากาศเฮ้ เหมือนจะมีดนตรีฟังด้วยหรือเปล่า เนี่ยฮะทางโซนนั่งทานอาหารครับนี่ แดดแรงเลยครับ บอกได้เลย มา เนี่ยฮะมุมนี้แจ่ม เนี่ยมานั่งทานอาหารกัน สามนาทีผมขอจบคลิปที่ห้านาทีแล้วกันนะเอาบรรยากาศรอบๆนะฮะ เดินไปร้อยแปดสิบองศาไปร้อนๆ นะฮะเพื่อนๆเห็นม้าไหมครับม้าอยู่ไกลๆนู่นน่ะขาวๆน่ะ มีม้าสีขาวนู่นไกลๆสองตัวอ่ะมีสองตัวได้สีน้ำตาลตัวหนึ่ง ไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่ามันไกลเนาะ สี่นาที เดี๋ยวผมจบที่ห้านาทีแล้วกันนะครับ ใครว่างๆอยากมาไม่ใกล้ไม่ไกลอุทัยธานีนะครับ ก็ ทุ่งเนินแจง เป็นสไตล์คาเฟ่ทุ่งหญ้าอันนี้ลานจอดรถแต่ผมจอดรถด้านหน้านู้นนะไม่ได้จอดทางนี้ นะครับ อันนี้เป็นเวทีอะไรโฟกซองเหรอฮะ มีมีตอนไหนครับดนตรีเล่นตอนไหนครับ
หกโมงถึงสามทุ่ม
อ๋อนี่ที่นี่ปิดกี่โมงนะฮะ
ปิดสี่ทุ่มจ้ะ
อ๋อปิดสี่ทุ่มตอนหกโมงก็จะมีนี่มีโฟกซองนะฮะแล้วก็มานั่งทานอาหารตรงนี้ได้
ค่ะวันที่สิบสองธันวาจะมีลามานูนค่ะ
นะฮะ สิบสองธันวามีรามานูนนะฮะบัตรเท่าไหร่เอ่ย
อืมไม่แน่ใจอะค่ะยัง
สิบสองธันวาหกสาม
ใช่ค่ะ
เนาะบัตรน้องยังไม่แน่ใจนี่เจ้าหน้าที่นะฮะ คนสวยแถวนี้ นะครับแล้วก็บรรยากาศนะฮะ เหมาะกับการมานั่งเล่นกันตอนเย็นๆก็ดีนะครับมากับเพื่อนๆหรือพา สาวๆมาก็ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะตัดจบที่ห้านาที ตรงนี้เลยเนาะกับบรรยากาศกับ ร้านอาหารริมขอบสระนะครับครับสวัสดีครับ ฝากกดด้วยนะฮะ สไตล์ชิวๆ